หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวผ่านไปแล้วก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลิก็คือหน้าแล้งค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวแหล่ได้ทำการสูบปลาค่ะพี่น้อง สูบปลาสระมาเด้อค่ะ มากินปลาสระนำกัน มาลุ้นเบิ่งว่าสิมีปลา ปลาหลายบ่ นี่ ลุงเรากำลังสูบอยู่ กำลังตั้งเคียงอยู่ค่ะ นี่ สระน้อยๆ ค่ะ บ่สระหน่วยใหญ่ ความลึกความตื้นก็พอดีพอดี สิพาไปเบิ่งปลาว่าได้หลายได้น้อยปานใดเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่สิลงเก็บค่ะ ปลาเสี้ยม สาวแหล่มักปลาเสี้ยม เยี่ยมมันต้องปลาเสี้ยม ปลาเงินปลา
เออ ลงไปตุ่มเดียว ลูกตัวนึง
ลูกตัวนึงอีกมาดิ ผมลงสีรถ
ไว้เลยจะไปเฝ้ามัน
นั่น ไปอีกแล้ว นั่น
ไว้แจ้งจ้างป้างตุ้งลุก นี่ก็มาหัวใจหมูเขาก็ว่าสิ
มันต้องเอาอีกน้ำเนี่ย
นี่ใจแรง
เอาแล้ว ขึ้นปลาตัวนึงไง
ไปใจว่าสาวน้อยอยู่พันดอนอีกที
ขึ้นเนี่ย
เอาอันมันไป
โอ้ย คนเวียดนาม
ว้าย ตรงเขาตกสิกูเฟซบุ๊กอะถ่ายคลิปได้เพียง กูได้ มาเอาปลาไปคั่วซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย หลายคัก กูนะ โอ๊ย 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 ปลาไปล้างเข้าไปนี่ โอ๊ย โอ๊ย ฮ้อน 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 ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนหลาย